ฝันว่าสร้อยทองหาย ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน ก่อนจะไปฟังทำนายฝัน เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นสร้อยทองหาย ทำนายฝันว่า ให้ระวังเรื่องสุขภาพ และอาการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน จะมีโอกาสได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ดวงด้านความรักคนโสด จากเพื่อนอาจจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนรัก คู่รักที่คบกันมานานถึงเวลาที่จะได้ประกาศเลิกดีกันเสียที อารมณ์ของคุณช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อย มักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ดวงด้านการงานการเงิน ต้องพยายามใช้ความอดทนในการทำงานที่มีแรงกดดันในช่วงนี้ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ ทุกคนหัวหน้าลูกน้องจะยอมรับในความสามารถของคุณ เรื่องงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆไม่จบไม่สิ้น ใครที่คิดจะซื้อหาอะไรให้ดูกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วย ไม่งั้นอาจจะเป็นหนี้สินเพิ่ม เลขนำโชค 1 4 6 4 0 5 2 3 7 0 8 ฝันเห็นสร้อยทองหายแต่ได้คืน ฝันว่าสร้อยทองหายแต่ได้คืน ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชค ช่วงนี้งดเสี่ยงโชคจะดีเป็นที่สุด สุขภาพจิตไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้างก็จะดี ดวงด้านความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย คุณจะได้ทราบข่าวจากผู้ปรารถนาดีเกี่ยวกับหวานใจของคุณที่ไปหว่านเสน่ห์ให้คนอื่น ถ้าจะมองหาใครใหม่ๆ ช่วงนี้ล้มเลิกความคิดไปก่อนได้เลย ถ้าคิดจะมีใคร ก็แค่ประเดี๋ยวประดาว แล้วมันก็ผ่านไป ดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้ให้ระวังคุณจะทำงานพลาดบ่อย ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างานหรือเจ้านาย บุคคลรอบข้าง สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น แล้วผลของมันก็คือคุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ ช่วงนี้ทางที่ดีให้พยายามหาเงินสำรองไว้ให้ได้ ดีที่สุด เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเสียบ้าง อย่าใช้เกินตัวจนลืมตัว เพราะผลที่ได้รับคือการเป็นหนี้สิน เลขนำโชค 0 2 7 7 0 7 1 2 5 8 เพื่อนๆเคยฝันเห็นสร้อยแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ